ครับขอบขอบคุณ
นะครับเชิญครับเชิญครับ
ครับขอบคุณท่านประธานครับก็ผมได้ใช้สิทธิ์ตามข้อบังคับยกมือหารือแล้วก็ท่านประธานได้อนุญาตให้ผมหารือตามข้อบังคับดังนั้นผมยังไม่ได้ทำผิดข้อบังคับอย่างไรนะครับท่านชัยวัฒนาครับครับขออนุญาตนะครับท่านประธานท่านประธานครับตามที่ผมได้หารือไปเมื่อสักครู่นะครับก็อยากจะใช้เวลาว่าในเมื่อท่านอัครเดชนะครับได้ตั้งกระทู้ถามสดซึ่งเป็นเรื่องที่นายกมาตอบสดๆซึ่งเมื่อสักครู่นายกก็ตอบได้ค่อนข้างดีนะครับอย่างที่ผมได้หารือท่านประธานนะครับว่าในเมื่อกระทู้ถามทั่วไปของท่านภูริวัฒน์ตั้งถามอุตสาหกรรมภาพยนตร์มาหลายเดือนแล้วแล้วท่านนายกเองก็เป็นคนที่ชูธงในนโยบายด้านนี้ที่เกี่ยวข้องกับซอฟต์พาวเวอร์นะครับก็เป็นที่น่าเสียดายที่ท่านนายกนะครับเมื่อสักครู่จะกำลังจะเข้าสู่ระเบียบวาระกระทู้ถามทั่วไปของท่านภูริวัฒน์ท่านก็อยู่สภาแต่ท่านลุกหนีไม่ยอมตอบกระทู้ถามทั่วไปของท่านภูริวัฒน์ครับ
นี่แหละครับท่านประธานที่ผมต้องประท้วงครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ประท้วงผู้ประท้วงครับ
ให้เกียรติท่านณัฐพงศ์
ดิฉันขอประท้วงประธานในข้อเก้านะคะแล้วก็ให้ประธานช่วยควบคุมสมาชิกโดยเฉพาะเป็นประธานวิปพูดคำว่านายกลุกหนีช่วยให้ถอนคำพูดด้วยค่ะ
ครับ
บอกว่าจะมาในวันนี้เนี่ยผมเห็นสัมภาษณ์ข่าวบอกว่ามีการกำหนดตั้งแต่ต้นปีแล้วว่าวันนี้จะมาสภาผู้แทนราษฎรแต่เสียดายท่านรังสิมันถามเร็วเกินไป
ครับครับ ครับ ครับ
เสียดายท่านภูริวัฒน์ถามช้าเกินไป
โอเคครับเอาละ
ก็เลยอยากจะถามว่ากำหนดการครั้งต่อไปวันพวกผมจะได้ถาม
ครับ โอเคโอเคครับเอาละเอาละ ครับ
ความหมายทั้งหมด
พอละพอละ
พวกผมก็น้อยใจว่าอยากทำหน้าที่ฝ่ายค้านก็อยากจะถามเหมือนท่านอัครเดชอะที่ถามแล้วตรงคำตอบท่านน่ะเนี่ยที่สิ่งที่ผมต้องการว่าถ้าเกิดท่านอยากถามเรื่องนี้ท่านรังสิมันต์โรมมีข้อมูลเยอะ
ครับ ได้ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวโอกาสต่อไปนะครับเอาละ
เนี่ยผมผมจึงหาหารือท่านประธานว่าคิวต่อไปท่านนายกวันไหน
ครับ ครับ
เวลาอะไร
ครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
พวกผมจะได้จัดสล็อตให้ลงตรงเป๊ะเลย
ได้ได้ได้นะ
ไม่เสียเวลาการบริหารราชการแผ่นดินท่านประธานถามดูเอายังไง
โอเคครับ